กลับเข้าสู่รายการชิงช้าสวรรค์ค่ะกับช่วงนี้ชิงช้าสวรรค์ Contest โอ้วันนี้นะคะตื่นเต้นอีกแล้วค่ะเพราะตอนนี้นะคะเราอยู่ในบรรยากาศของปีที่หกค่ะฤดูหนาวนะคะรอบสี่ทีมค้นหาโรงเรียนแรกค่ะเพื่อชิงแชมป์ประจำฤดูหนาวแล้วล่ะค่ะ
พูดง่ายๆนะคะรอบนี้ก็เปรียบเสมือนรอบตัดเชือกนั่นเองนะคะเพราะว่าโรงเรียนไหนพลาดแพ้ไปก็ปีหน้าเจอกันเลย
ค่ะ อ
ครับ
นะคะ
ืม
ผม
แต่ถ้าผ่านรอบนี้ไปได้ไปถึงรอบหน้าเอาโอเคเลยค่ะรอบหน้าเนี่ยถึงคุณจะแพ้หรือจะไม่แพ้หรือจะผ่านหรือจะไม่ผ่านก็มีสิทธิ์เข้าไปรอบไขว้อาสี่โรงเรียนที่ผ่านเข้ามามีใครบ้างน้องจุ๋ยขา
ค่ะ ค่ะโรงเรียนแรกนะคะโรงเรียนศรีกนวลวิทยาคมค่ะจากจังหวัดขอนแก่นนะคะ
ค่ะ
โรงเรียนที่สองโรงเรียนเถินวิทยานะคะจากจังหวัดลำปางโรงเรียนที่สามนะคะโรงเรียนบึงกาฬจากจังหวัดน้องใหม่ค่ะจังหวัดที่เจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดบึงกาฬนะคะและโรงเรียนสุดท้ายนะคะจังหวัดหนูเองนะคะจากจังหวัดนครราชสีมาโรงเรียนเมืองคงค่ะอืม
ค่ะ เอาลุ้นวันนี้ก่อน
นั่นน่ะสิคะ
นะคะนั่นคือโรงเรียนศรีกระนวนวิทยาคมจากจังหวัดขอนแก่นนะคะอีกหนึ่งโรงเรียนค่ะนั่นคือเถินวิทยาจากจังหวัดลำปางนะคะไม่ว่าโรงเรียนไหนนะคะผ่านเข้ารอบทะลุทะลวงทุกรอบทุกรอบได้จนไปถึงแชมป์ประจำฤดูนะคะก็รับถ้วยประจำฤดูค่ะพร้อมทุนการศึกษาให้อีก หนึ่งแสนบาทค่ะ
ว่า
วันนี้จะเป็นขอนแก่นเข้าไปหรือว่าจะเป็นลำปางเข้าไปนะคะขึ้นอยู่กับสามท่านนี้ค่ะแม่เคร่งขรึมเลยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ครับผม
ทักทายกรรมการค่ะ
สวัสดีคร
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่
ับ
สวัสดีค่ะ
ะ
ก็จะมีหน้าที่ดูแลเรื่องดนตรีการขับร้องเรื่องใช้ภาษาไทยถูกต้องท่วงทำนองไม่เพี้ยน
ค่ะ
ค่ะ
และก็การเต้นโรงเรียนแรกนะครับโรงเรียนศรีกระนวนวิทยาคมจากจังหวัดขอนแก่นอย่างคุณส้มบอกครับครั้งนี้เขามาถึงรอบนี้ถือว่าเก่งที่สุดแล้วแ
ค่ะ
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 ต่เขาจะผ่านรอบนี้ไปได้หรือเปล่า
อ่าน่าลุ้นค่ะ
วันนี้ส่งเข้าประกวดด้วยบทเพลง สุดแค้นแสนรัก
เพลงนี้เป็น คำร้องของท่านศิลปินแห่งชาติอีกแล้วครับครูลบบุรีรัตน์ครับ
ครับ
แล้วก็ศิลปินคือพุ่มพวงดวงจันทร์
อือหือ
ต้นแบบนะฮะแล้วก็ผู้เรียบเรียงเสียงประสานยุคนั้นก็คือคู่ขวัญกันอีกเช่นเคย อาจารย์อเนกรุ่งเรือง
โอ้โห
ฟังจากต้นฉบับแล้วเนี่ยในเพลงต้นฉบับเขาไม่มีจุดที่จะเป็นคะแนน
อ๋อไม่ถึงต้นฉบับ
ต้นฉบับคือเขาทำเรียบง่ายมากคือเพลงฟังฮะเพลงเพลงขายเนี่ย
ไม่ใช่เพลงโชว์
ไม่ใช่เพลงโชว์ครับเพลงขายฟังง่ายๆทำสบายคนเล่นตามก็ง่าย
ครับ
นะฮะ คราวนี้นะครับ ศรีกระนวล จะมาเอาคะแนนอย่างไร ง่ายๆนิดเดียวครับ หนึ่งการบรรเลงให้มี dynamic หนักเบายาวสั้นสองให้มี harmony เสียงประสานที่กลมกล่อม สาม performance teamwork ต้องเล่นให้พร้อมเพรียงกัน สี่ครีเอทีฟต้องคิดสร้างสรรค์ทั้งงานโชว์และด้านดนตรีทำได้สี่ข้อนี้เอาไปเลยครับเต็มๆ
อ๋อ
ค่ะถ้าอย่างนั้นนะคะพร้อมแล้วไปพบกับโรงเรียนศรีกระนวนวิทยาคมจากจังหวัดขอนแก่นกับบทเพลงสุดแค้นแสนรักค่ะ
คุณหลวง คุณหลวง คุณหลวงจะเอายังไงกับลูกสาวฉัน เสด็จในวัง อุตส่าห์ประทานลูกสาว ให้เป็นสีภรรยาแก่คุณหลวง แล้วคุณหลวงก็ยังไปมีหญิงอื่น ไล่ลูกสาวฉันออกจากเรือน
หม่อมแม่คะ คุณหลวงเจ็บปางตายขนาดนี้ หม่อมแม่อย่าเพิ่งมาว่าให้คุณหลวงเลยนะคะ
หญิงเขาทำกับลูกหญิงขนาดนี้ ลูกหญิงยังจะปกป้องเขาอีกหรือ
หม่อมแม่ หญิงรักเขา
ตอนเขาทำหญิงเจ็บ หญิงก็แช่งชักหักกระดูกเขา มาตอนนี้หญิงก็บอกว่ารักเขา นี่สินะที่เขาเรียก สุดแค้นแสนรัก อีเอิบ
เจ้าค่ะ
กลับให้เขาเอาไปดูแล เอาไปพยาบาลกันเองเถอะ
น้องรักพี่มากเกินไป เกินไป ดอกนา พี่ ถึงมอบกายใจ ใครพักดี นึกว่าอย่างไร ไม่เสียฟรี ต้องมีดีตอบย้อน เพราะรักพี่มากเกินไป เกินไป ก็ใจ อ่อน สูญสิ้นความสาวนอนร้าวร้อน เพราะพี่มีแฟนกายแค้นนอน อกสะท้อนอ่อนใจ สิ้นสุดกันที่เถิดคนลวง น้ำตารินรวงก็ทน ได้ ถึงแค้นแสนแค้นจนแน่นใน ถึงรักแสนรักก็หักใจ หมดอะไรใย ดี ถึงรักพี่มากเพียงใด เจ็บใจ ตัดได้ พี่ ล้างสิ่งที่เสียกันเสียที น้องอาจไม่จน คนหวังดี เจ็บเพียงนี้ไม่ตาย สิ้นสุดกันที่เถิดคนลวง น้ำตารินรวงก็ทน ได้ ถึงแค้นแสนแค้นจนแน่นใน ถึงรักแสนรักก็หักใจ หมดอะไรใย ดี ถึงรักพี่มากเพียงใด เจ็บใจ ตัดได้ พี่ ล้างสิ่งที่เสีย กันเสียที น้องอาจไม่จน คนหวังดีเจ็บเพียงนี้ไม่ตาย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวภวรันนันทราชนะคะ ชื่อเล่นชื่อน้องไอซ์ค่ะ อายุ สิบหก ปี กำลังศึกษาอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สี่ โรงเรียนศรีกระนวนวิทยาคมค่ะ
ค่ะน้องไอซ์ค่ะ
โอ้น้องไอซ์วันนี้สวยอะ
จริงแต่ว่าต้องถามนิดนึงอย่างที่พี่ส้มทักคุณหลวงนี่คุณหลวงหน้าเดิมมากเลยนะ
เออ คนเดิมเลย
คนเดิมเลยอะ
คนเดิมแต่โทรม
นี่นางร้ายก็คนเดิมแต่วันนี้มีเอิบมา
แต่โทรม
ครับ
คุยกับเอิบ
เหมือนเป็นภาคต่อจากคราวที่แล้วปะคะเพราะว่าเป็น
ค่ะเป็นภาคต่อจากเพลงขุดดินแช่งค่ะ
แต่ว่าเพิ่มเพิ่มผู้หญิงแม่มาอีกคนนึง
ค่ะ
อ๋อ
และทำไมจะต้องทำเป็นเป็นภาคต่อเนื่องกันอย่างนี้ด้วยคะ
อ๋อ
ก็พอดีว่าจากเพลงที่แล้วนะคะ ขุดดินแช่งมีกระแสตอบรับที่ดีมากเลยนะคะ
ค่ะ
มีท่านผู้อำนวยการจากโรงเรียนทางภาคใต้เลยค่ะโทรมาแสดงความยินดีด้วย
ค่ะ
แล้วก็
โอ้
อ๋อ
จากหลายๆที่ค่ะ ก็ท่านผู้อำนวยการก็เลยเลือกเพลงนี้ค่ะ มาเป็นภาคต่อค่ะ
นี่ไง
อ๋อเหมือนแบบมาถูกทางอะไร
นี่ นี่
โอ้
อย่างเงี้ยนะคะ
ไงผม
นี่เดี๋ยวเมื่อกี้เขาบอกว่าเป็นผู้ใหญ่จากทางภาคใต้เหรอคะ
จากภาคใต้
ค่ะ
แต่โรงเรียนน้องนี่อยู่
ภาคอีสาน
ภาคอีสาน
อ๋อ
นี่ไงสิ่งที่ผมพูดไงบอกว่าคนเรามาต่างที่แต่จิตใจตรงกันเป็นความเหมือนที่แตกต่าง
เชื่อมกัน
อืม
อืม
ต่างคนต่างอยากจะส่งเสริมบทเพลงลูกทุ่งเมื่อโรงเรียนศรีกระนวนทำดีโรงเรียนทางภาคใต้ก็โทรมาแสดงความยินดีนี่ผมขนลุกเลย
ค่ะ
ค่ะถูก
ค่ะ
ครับผม
ต้องเลย
ขอกำลังใจเลยค่ะ
ก่อนอื่นนะคะก็ต้องขอกราบขอบพระคุณไปยัง ท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่นนะคะ ท่านดรพงศักดิ์ตั้งวณิชกพงศ์ค่ะ และก็ท่านสจกนิกาสืบสารคามนะคะและที่สำคัญนะคะ ท่านผู้อำนวยการสมยศรัตนาถาผู้อำนวยการโรงเรียนศรีกระนวนวิทยาคมค่ะ ที่ให้การสนับสนุนพวกเรามาโดยตลอดนะคะ ก็ต้องขอกำลังใจให้กับโรงเรียนศรีกระนวนวิทยาคมด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
ครับผม
ค่ะ อ่าขอบคุณค่ะ ให้กำลังใจเช่นกันค่ะผ่านไปแล้วนะคะหนึ่งโรงเรียนค่ะ ก็ยังเหลืออีกหนึ่งโรงเรียนนะคะ นั่นคือเถินวิทยาจากจังหวัดลำปางค่ะ ก่อนที่จะพบกับเถินนะคะ ตอนนี้นะคะ ไปลุ้นโชคกับ
นมหนองโพ
นมหนองพอ